นี่พี่น้อง ดอกสวยไหมพี่น้องนี่ ดอกสวยนะครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆอวบๆต่อเลยพี่น้องต่อต่อเดี๋ยวเราจะรีบไปขุดกันต่อเฮา เสียงรถเสียงรถเข้ามาหากันนะพี่น้อง เดี๋ยวเรารีบขุดขุดพ้นนี้ให้เสร็จแล้วไปต่อข้างหน้าดีกว่านะพี่น้องนะ บ่ต้อมใช้มีดทิ่มมาเลยนะพี่น้อง แต่ถ้าเราขุดช้าพี่น้อง ดอกสวยๆอวบๆเลยพี่น้องนี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย ใส่ไปในหมวกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตะกร้าตะกร้าหมาไม่ได้พามาพี่น้อง สวยอยู่พี่น้องสวยอยู่ยังแข็ง ยังแข็งอยู่พี่น้อง สวยพี่น้องสวยงามสวยมาก จะใส่หมดไหมพี่น้องนี่ เราตั้งไว้นี่ก่อนดีกว่า มาคนเดียวพี่น้อง เข้าป่าพาหาอยู่หากินคือเก่า ในแบบฉบับบ่าวต้อมออนิว ชาแนลนะพี่น้องหมันคือเก่าพี่น้อง เข้าป่ายามใดยาได้ยามนั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง บ่าวต้อมกำลังขุดอยู่ บ่าวต้อมมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ชวนสาวลุงมาสาวลุงบอกมาเมื่อกี้นี่ เบิ่งดอกเบิ่งดอกพี่น้อง มาต้มหักมาเลยแล้วกัน เฮ้เบิ่งดอกงามๆพี่น้องเอ้ย สวยๆอวบๆ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะพี่น้อง เพราะป้าต้อมมาคนเดียว ไม่มีสาวลุงถ่ายมาถ่ายให้พี่น้องเอ้ย เยอะไหมพี่น้องพี่ ขาวเต็มเลยพี่น้อง พี่ พี่ นี่อีกพี่น้อง นี่ เราตรงนี้ก่อนดีกว่าพี่น้องเฮ้ย ดอกสวยๆนี่ ดอกสวยคักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องรีบไปรีบ รีบถอนรีบไปหาทางใหม่พี่น้อง พอเสียงรถเพื่อนเข้ามา หาเหมือนกันพี่ บ่ต้อมใช้หักกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้อมไม่ขุดแล้ว ขุดไม่ทันแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ได้เยอะอยู่พี่น้องเอ้ย สวยอยู่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปอวดสาวลุงกัน บ่าวต้อมก็หาอยู่หากินหมานคือกันนะสาวลุง เบิ่งดอกสวยๆงามๆพี่ สวยอยู่นะพี่น้องนะ เราเอาไปดองพี่น้องดอกแบบนี้ เราไปดองเดี๋ยวเราเอาไปดอง ไว้ส่งกลับบ้านให้พ่อให้แม่ ได้กิน นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนพี่น้อง เราไปขุดเอาอันตัวใหม่ก่อน นี่ นี่ นี่พี่น้อง กล้องอาจจะสั่นหน่อยพี่น้องนะ ไม่มีใครถ่ายให้วันนี้ สาวลุงไม่ยอมมา ถ้าสาวลุงมาเห็นอุ้ยสาวลุงสะออนขนาดเลยพี่น้องนี่ เบิ่งดอกแต่ละดอกสวยๆงามๆใหญ่ๆสวยค่าขนาดพี่น้องเลย เรากองไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งกองนี่หนึ่งกองนะพี่น้องนี่ ตรงนู้นอีกหนึ่งกองพี่น้อง ตรงนี้อีกพี่น้องตรงนี้อีก มาต้มหักเอาเลยพี่น้องเอ้ย มันต้องหักเอาดีกว่า เอ เดี๋ยวเอาไปให้สาวลุง ล้าง ดองไว้ให้แม่ เดี๋ยวเราเก็บไปรวมกันก่อน สิ นี่กอง เก็บกองนี้ก่อนพี่น้อง ไปรวมกันก่อนพี่น้องเอ้ย อุ้ย ดอกเล็กๆจะมีพี่น้อง นี่ นี่ ดอกสวยไหมพี่น้องนี่ ดอกสวยนะ เฮ้ยสวยๆพี่น้องเอ้ยดอกอวบๆ เบิ่งพี่น้อง สวยๆขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวชุดนี้บ่าวต้อมจะเอาไปดองพี่น้อง ให้สาวลุงล้างดอง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับพี่น้องคอมเมนต์ให้มาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อม ในช่องบ่าวต้อม ออนิว ชาแนล ด้วยนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ